เอ้วันนี้จะมาซื้อเนื้ออะไรกินดีน่าน่ากินทั้งนั้นเลยพุติตาอยากกินอะไรอ่ะอ้าวอ้อมก็มาซื้อเนื้อด้วยเหรอ
อืมใช่ใช่แม่เขาฝากซื้อเนื้อสดอ่ะพ่อค้าพ่อค้าซื้อเนื้อหน่อยพ่อค้าอ๋อพ่อค้าทำไมพ่อค้าหลับลึกจุง
อ๋อหอจะได้กินไหมวันนี้
ท่าทางเมื่อคืนเขาจะดึกนะ
เฮ้ยดูปลาเขาสิอุ้ยสดๆเลยน่ากินเนาะ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะปลากระพงปะ เหมือนจะเป็นปลากระพงกับปลานิลเลยอ่ะมีปลาส้มด้วยนะพี่เครู้จักปลาส้มปะ
รู้จักสิเปรี้ยวๆใช่ไหมซับๆ
ไม่ใช่ ปลาแซลมอนดูดิมีซี่โครงหมูด้วยนะมีเนื้อที่โบนด้วย
โอ้โหเนื้อทีบอน โอ้ยหิวจง
อ๋อแสดงว่าเขาเปิดเพลงกล่อมนอนหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้
พ่อค้าถึงหลับอ่ะ
ลงครับลงขอซื้อเนื้อหน่อยครับลงครับโอ้โหเรียกอะไรก็ไม่ตื่นนะ
ดูดิมีไส้กรอกด้วยนะ
โอ้ยดูเนื้อแผ่นนี่สิโอ้โหนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ยเนื้อร้านนี้นะเนื้อวากิวเอห้าเหงียบๆเลยอ่ะแต่มันติดอยู่ที่ว่าทำยังไงดีล่ะถ้าทางพ่อค้าจะไม่ขายละเข้าไปดูในห้องก่อนดิ
เอาเฮ้ยประตูเฮ้ยอ้าวประตูปิดน่ะ
ทำไมประตูมันล็อกอ่ะหรือว่ามันเป็นประตูอัตโนมัติน่ะเหมือนจะเป็นห้องแช่เนื้อเลยอ่ะห้องแช่แข็งเหรอ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ
เขายังไม่อยากเป็นเนื้อแช่แข็งนะพี่เคเราเข้า
เฮ้ยแย่แล้วอ่ะพี่เคนยังไม่อยากเป็นหมูแช่แข็งอ่ะเออไม่ใช่
ทางนี้ทางนี้อุ๊ยห้องนี้
เฮ้ยนั่นพ่อครัวนี่นะ
มีคนขายเนื้ออีกเหรอเฮ้ยไม่ใช่พ่อครัวเป็นพ่อค้าขายเนื้อ
ว้าแย่แล้ว
ว้าวเฮ้ยพ่อค้าจับเขาได้แล้ว
มาเร็วมาเร็วอ้อมหนีเร็วทางนี้ทางนี้
ต้องไปกดปุ่มกันเดี๋ยวกดปุ่มกันกดปุ่มเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อปีนขึ้นไปเหรอ
เขาเปิดประตูข้างบนไงเร็วเข้า
อ๋อเขาบอกให้ปีนตามลูกศรใช่เปล่าอุ๊ยพ่อค้าเนื้อขึ้นมาไม่ได้ซะด้วยเดี๋ยวเนี่ยพ่อค้าเนื้อออปปี้ไม่ได้
ถ้าเราหล่นลงไปนี่ไม่รอดเลยนะเกาะดีๆนะ
ตรงนี้เหมือนกับเป็นท่อเหล็กเลยนะคิดว่าทางที่ดีเนี่ยเราจะต้องรีบหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่านะรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลยังไงอีกแล้วล่ะหรือว่าจะเป็นท่อส่งไอความเย็นน่ะพัดลมดูดอากาศเหรอ
อ๋อหอข้างในนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ช่องแอร์เหรอพัดลมแอร์เหรอข้างบนมีเลเซอร์นิรภัยด้วย
ไปเร็ว โอ้ระวังหัว นี่มันไม่ใช่ possible นี่นะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
มันคล้ายๆกันทุกด่านเลยพี่เคนว่าปะ
ฮึบ อุ้ยเขมวท้องเลยอือเกือบไม่รอด
ปึ๊บโอ้ยช่องแคบมากเลย
เฮ้ย นี่ไงทางนี้มาเร็วมาเร็ว
ลมจะหมดลมจะหมด
อ้าวตดออกมาเร็วจะได้มาถึง
ถึงการล่าไม่ต้องตดหรอกนะไปเลยพี่เคนทางนี้เหมือนกับว่าตรงนี้เป็นช่องแอร์หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเขาวงกตช่องแอร์อีกแล้วเหรอ
สงสัยวันนี้ไม่ได้เนื้อไปให้แม่แน่เลยอ่ะ
มาบ่อยจุงเบยนะ แน่ดิ
สงสัยต้องไปตลาดสดแล้วอ่ะตลาดมันน่าจะไวแล้วนะ
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหไส้กรอกมันอย่างน่ากินน่ะ
ห้องแช่ไส้กรอกเปล่าโอ้พื้น speed เหรอ
โอ้ย speed เร็วอ ยู่ดีทำไมก็ speed แล้วเนี่ย
เขาจะให้เรารีบไปไหนอ่ะ
โอ้ยดูดิตดออกก้นเลยอะ
เขาเป็นเท้าไฟไม่ใช่ไม่ถึงเท้าไฟ
ตดเป็นไฟ
ยังไม่ให้เบรกเลยนะ ไปต่อแล้วไปต่อข้างหน้าเกือบถึงร้านนิดเดียว
แล้วว่าแต่ว่าบ้านเราจะได้กินไหมเนี่ยเนื้อวันนี้เนี่ย
คงจะไม่ได้กินแล้วต้องไปหาร้านอื่นแล้วล่ะ
เฮ้ยถึงแล้ว
ร้านนี้เขาไม่ขายแล้วโอ้ยดูดิมันมีเครื่องบดเนื้อด้วยล่ะ
โอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันโรงงานแช่แข็งอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันเหมือนโรงงานล้อกระดูกเลยอ่ะ
โอ้ยเราจะโดนเขาล็อกกระดูกไหมเนี่ย
เขาว่ามันไม่ใช่เนื้อสัตว์แล้วล่ะมันน่าจะเป็นเนื้อคนหรือเปล่า
อุ้ยสยองน่ากลัวจุง
พ่อค้าเนื้อมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย
น่าดิอย่าบอกนะว่าที่ห้อยๆอยู่หน้าเนื้อคนทั้งนั้นเลยอ่ะ
แต่มันไม่เหมือนเนื้อคนมันเหมือนเนื้อสัตว์มากกว่านะแต่ว่าเขาอยากได้พวกเราอ่ะมาเป็นเนื้อเนื้อเอบุกของเขาอ่ะ
อ้าวเฮ้ยล่วงเลยอ้อเออเออ
แล้วเขาก็ล่วง
เออตุเย
นี่มันสายพานอะไรเนี่ยโอ้ไม่ใช่สายพานซูชิแน่นอน
แต่ถ้าเขาเอาเนื้ออ้อมไปขายก็ไม่ผิดกติกานะ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นหมูไงเอาล่วงอีกแล้ว
ก็ไม่เหมือนนะไม่ใช่อะเขาไม่ใช่เนื้อหมูเขาไม่เหมือน
เอาเหรอ <laughs> ไม่เข้าใจผิด
เขาไม่ใช่เนื้อหมูคุโรบุตะแน่นอนเขาเป็นเนื้อปกติเนื้อคนนี่แหละ <laughs> กินเนื้อเขาแม่ละหรอกเพราะว่าหนังเขาเหนียวจะถึงแล้วนะถึงแล้ว
รอด้วย
เหมือนกับว่าที่นี่ยังหาทางออกไม่เจอเลยอ่ะไม่เอาเอาไปดีกว่าลองโดดลงไปข้างล่างดิโอ้โหกระเด้งกระดอนเออเออโอ้โหโอ้โหกระแทกกระทัน
โอ้โหอุ้ยอุ้ยกระเด้งด้วยอู้อุ้ยหัวกระแทกโอ้โอ้แย่แล้ว
โอ้โหโอ้โห
อ้าอุ้ยถึงพอดีเลยโอ้ยเกือบไปนะก็จะไม่รอดแล้วไหมล่ะ
ถูไถถูไถ นึกว่าจะไม่ให้เบรกซะละ
น่าดิ
เนี่ยลงมาอยู่ในถ้ำหรอเอ้ยข้างใต้ร้านขายเนื้อมีถ้ำด้วยเหรอแล้วข้างใต้เนี่ยมีลาวาด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเนี่ยว่าใต้ถ้ำก็มีลาวาด้วยอ่ะต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็เดินไปกดปุ่มฝั่งขนู้นเห็นลิบๆอยู่นะอุ้ยแต่ว่าทางที่มันจะต้องกระโดดไปเนี่ยมันต้องระวังลาวานิดนึงนะปุ่มที่สองกดแล้วเราต้องกระโดดกลับด้วยนะกระโดดมาเราต้องกระโดดกลับด้วย
โอ้ยทำไมต้องกลับไปทางนู้นด้วยอ่ะ
แล้วก็ค่อยๆเดินลัดล้อมาค่อยๆเดินมานะเฮ้ยอย่าพลาดนะพี่เคนเออเอ้ยเขามาแล้วนะ
อ้าว ทำไมล่วงอ่ะท่อล่องหนเหรอ
โอ้ยชั่วร้ายมากเลย
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
มันมีท่อหลอกอยู่ด้วยอ่ะระวังนะ
เห็นคาตาเลย
ด้านขวามันเป็นท่อหลอกเราต้องไปด้านซ้ายอ่ะ
<laughs> มีงี้ด้วยทางซ้ายนะ
อะเดี๋ยว
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
หลอกให้กดปุ่มสองปุ่มไม่ยังจะมีท่อหลอกกันอีกอ่ะไว้ใจใครไม่ได้เลยแม้แต่เจ้าของแมปก็ไว้ใจไม่ได้
ไว้ใจพี่เคนได้นะ
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะน้ำกรดเหรอ
เฮ้ยระวังนะเฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยเขาตามมาแล้วอ่ะ
ถ้าโดนน้ำกรดเราจะ slow life นะ
ตามมาแล้วอ้าวมาสุก้าอยู่ทางนี้
เฮ้ยต้องไปหยิบบาซูก้านี่หรอ
ไม่ไงได้แล้วมาสุก้ามาเลย
แย่แล้วแย่แล้ว
หอมบวกหอมบวก
โอ้ จะทันไหมจะทันไหม
นี่นะเจอได้ไอ้พ่อค้า
ขอหยิบก่อนละกันได้อาวุธมาแล้วซึมซึมซึม
ไอ้พ่อค้าหมู นี่เลยแกจะต้องเป็นหมูตู้นี่นะยิงเลยไม่เลยเป็นไงล่ะอืม
นี่เขาเล่นเพนบอลกันอยู่หรอโอ้โหเต็มหน้าจอเลย
น่าดิ <laughs> ไม่ใช่สลามเหรอ
นี่มันน้ำกรดนี่นะ เออมันอาจจะเป็นสลามก็ได้นะพี่เคน
ถ้าจะสลามมาให้เราตึงหนืดเดินยากก็ได้นะ
เออเขาว่ามันเป็นสลามนั่นแหละใช่ใช่
วิ่งวิ่งอยู่แล้วลื่นหัวแตก
สลามเขียวเวลาเดินมันก็จะหนืดหนืดช้าๆหน่อยนะ
โอ้โหแล้วข้างหน้าได้มาอะไรอะนะ
ไปด่านต่อไปดีกว่าจะอะไรอะเหรอก็อีโต้กับปังตอยไงล่ะ
โอ้ยเขาจะสับแล้วเหรอเป็นหมูบาช่อเลยนะ
ใช่เราจะกลายเป็นหมูสับหรือว่าหมูป่าช่อ
โอ้ยอร่อยเลยระวังอ้อมอ้าวไปแล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนมันไม่ทันระวังตัวนะโอ้ย
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
บังตออันเบลเลอร์เลย้อ่ะ
โอ ยมันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย
นี่ค่ะนึกยังไงเนี่ยเอามีดอิโต้มาแขวนไว้แบบเนี้ย
น่าดีแล้วเจ้าของร้านเขาเดินยังไงอ่ะ
เจ้าของเราเขาไม่เดินหรอกเขาเก็บศพไปอย่างเดียวเอาเลยไปเคนทางนี้โอ้โหโอ้โห
อ้าว ไปซะแล้ว
ไม่ทันระวังตัวอีกแล้ว
คาตาเลย
มันมีกับดักหินกลิ้งด้วย
<laughs> มายังไงแล้วเนี่ยตกใจหมดเลย
ระวังระวังรอจังหวะอย่างเดียวเลยนะเราต้องไปหลบตรงนู้นไปหลบในช่องตรงนู้นน่ะ
มายังมายัง มาแล้วมาแล้วหลบเร็วหลบเร็ว
หลบก่อนหลบก่อน
อุ้ยเกือบไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วตอนนี้แหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไป ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ทางนู่น
ทางโน้นนะอ้าวเฮ้ย
ทางนี้ทางนี้
<laughs> อ้าวแย่แล้วอ้า
มาหลบก่อนหลบก่อนเร็ว หลบก่อนหลบก่อนเร็ว
ไม่รอด
แต่ไปอีกทางนึงทำไม
นึกว่าทางนู้นนะ
เข้ามาให้มาทางนี้ทางนั้นมันลงหลุม
รอด้วย
เร็วเข้ามันเฉียดกันนิดเดียวเองนะ
เดินถอยหลังมาก่อนอย่าเพิ่งไป
ถอยหลังไม่ได้แล้ว
โอ้โหเกือบ
<laughs> แล้วค่ะพี่เคเรารอดแล้ว
กำลังรีบไป
ทางออกอยู่ตรงนี้เหมือนกับว่าจะมีลิฟต์ข้างใต้ด้วยนะเราเข้าไปในลิฟต์แล้วก็กดปุ่มอ๋อมันขึ้นลิฟต์มันกำลังขึ้น
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปที่ไหนนะ
โอ้ยนี่มันลิฟต์อะไรกันแล้วเนี่ยยังกับกรงขังนะขึ้นสนิมด้วยอ่ะ
ขึ้นมาแล้วพี่เคนขึ้นมาแล้ว
มันจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย
มันเป็นห้องกับดักหนามอีกแล้วล่ะ
ชวบ
เหมือนกับว่าห้องนี้เป็นห้องเก็บของอ่ะแต่ว่ามีกับดักหนามมาขวางเราไว้ด้วยแหละ
แต่น้ำเขาเรืองแสงนะสวยจุง
เป็นหมากรุกเลยเนาะ <laughs> ดูข้างหน้าดิเขาเอาไม้มาปิดประตูไว้อ่ะพ่อค้าเนี่ยเขาไม่ให้เรากลับบ้านดูนี่ทำไงอ่ะ
ใจร้ายจุงเบยเขาจะขังเราไว้ทำไมอ่ะ
ออกทางนี้ไม่ได้ก็ต้องออกอีกทางนึงหาเร็วเข้าเร็วเข้าทางนี้ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ร้านขายเนื้อนี่มันยังไงกันนะเนี่ย
ร้านขายเนื้อโหดแต่ดีทางนี้เร็ว
มีหน้าทำไมเนื้อที่นี่มันถึงอร่อยอ่ะ
ทางนี้มีช่องแอร์นะ นี่เข้าทางช่องแช่แข็ง
อุ้ย
เขามีใบพัดด้วย
ระวังนะโอ้โหหมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลยฮึบนี่ไง
ระวังระวังระวังตรงเนี้ยมันใกล้ชิดเรามากเลยนะค่อยๆเดินละค่อยๆเดิน
เดี๋ยวโชว์เดินถอยหลังก็ยังได้ <laughs> แค่นี้ละจิบจิบ
ผ่านแล้วผ่านแล้วข้างหน้าพี่เคนข้างหน้าเฮ้ยนี่มันห้องเก็บเนื้อนี่เฮ้ยเมื่อกี้นี้เราก็มาแล้วนะดูดิมีซี่โครงหมูด้วยนะ
เฮ้ยนั่นไงมามามาอีกแล้ว
เออ พ่อค้าเนื้อพ่อค้าเนื้อเห็นแล้วแล้ว
เฮ้ยเขาอยากกินแล้วหรือไงกันเนี่ย
ต้องไปหลบในตู้เย็นเข้าตู้เย็นก่อนแล้ว
รอด้วยโอ้โหพี่เคนตุยเย่ตลอดเลย
ชิบ นี่อย่าบอกนะว่าเราเข้ามาอยู่ในตู้เย็นแล้วอ่ะโอ้โหมาถึงก็เจอช่องแช่ฟรีซเลยเหรอ
ตามมาแล้วชวบอุ้ยหนาวหนาวจุงเหมยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
นี่มันช่องฟรีซ
โอ้โห
เนี่ยเขาไว้ทำน้ำแข็ง
อย่าหล่นลงไปนะอ้อมกลายเป็นน้ำแข็งเลยนะ
<laughs> เอาว่าหล่นไปเนี่ยโอ้โหพี่เคนพอดีเลยอ่ะแช่แข็งเลยอ่ะ <laughs> ไม่เน่าเปื่อยเลยนะบอกไว้เลย <laughs> ศพแบบเวลาแบบเจอน้ำแข็งอ่ะมันไม่เน่าเปื่อยนะ
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะคุณคุณนะหอมๆด้วยเส้นสปาเกตตี้เหรอ
สปาเกตตี้ไง แล้วดิอะไรมาแล้วพี่เคนโดนัทก็มีนะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะ นี่มันหมดอายุหรือยังเนี่ยมาแช่ตู้เย็นไหมเนี่ย
อืมยังไม่หมดอายุสิ
โอ้ยอยากกินจุงขอโด้ก่อนได้ไหม
โค้กก็มีนะอยากกินโค้กกับเป๊ปซี่ไหมล่ะ
อุ้ยไก่ย่าง
ไก่ก็มีนะ
อุ้ยน่ากินจังเลย
ท่าทางจะเป็นอาหารของพ่อค้าเนื้อนะ
เฮ้ยทางนั้นเรามากินเขาแม่แก้แค้นแก้แค้นมันอาจมาขังเราไว้ในนี้อ่ะ
มีเค้กด้วยนะแซนด์วิชก็มีมีนมก็มี
อุ้ย หิวแล้ว
รู้สึกว่ากล่องนมจะช่วยเราได้นะปีนขึ้นไปบนกล่องนมละทีนี้มันก็จะเจอกับแผงไข่ไก่เหรอต้องมาทางเปลือกไข่นะ
เฮ้ย มาทางนี้อ้อมตามมาทางนี้
โอ้โหไข่ดาวขึ้นราแล้วแสดงว่าพื้นตรงนี้มันขึ้นรานะพี่เคน
น้ำปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่มันขึ้นราต้องระวังเฮ้ยมีบันไดให้เราปีนต่อด้วยล่ะปีนขึ้นไปดูก่อนดิ
<laughs> อุ้ยของกินเต็มเลย
รู้สึกว่าเราต้องกระโดดขึ้นไปเป็นกล่องนมอีกแล้วเหรอ
เจ้าพ่อครัวคนนี้นะชั่วร้ายยังเลยอ่ะเอาอาหารมาเก็บไว้ตรงนี้ไม่แบ่งใครอ่ะ
เพราะนี้จะเป็นขวดซอสละมั้งเขาจะแบ่งใครล่ะมีแต่จะเอาเนื้อพวกเราเนี่ยอันนี้หมังฝรั่งเหรอ
เอ้ยแล้วคนประเภทไหนกันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วมาป้ายในตู้เย็นเนี่ย
<laughs> อาจจะเป็นเพื่อนคนก่อนหน้าเราก็ได้นะเขาจะทำทางให้เรากระโดดไปก็ได้
อี เละไม่เอาอ่ะโอ้ยมีน้ำลายด้วยแหละ
นี่ยังไงก็ต้องใช้บริการนะนะเออเขายังชั่วหน่อยผ่านมาได้แล้วขึ้นบันไดมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอุ๊ยทางนี้ไปต่อได้ค่ะไปต่อเรื่อยๆโอ้โห ยังมีทางน้ำแข็งด้วยเหรอเฮ้ยดูนี่ทางกระโดดเลยมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่เลยอ่ะอุ๊ยเหมือนกับว่าเราเกือบจะเจอทางออกแล้วใช่เปล่าตามลูกศรไปก่อนข้างบนคืออะไรอ่ะบนตู้เย็นอีกปะ
เดี๋ยวไปดูดี
อ๋อมันวับเราไปที่อื่นอ๋อโหนี่มันมุมมองด้านข้างนี่นะ
เฮ้ยเหมือนเล่นมาริโอเลย
มันมีกับดักน้ำไหมนะต้องค่อยๆไปนะ
โอ้โห ไม่ชินอย่างแรง
กะจังหวะตอนที่มันขึ้นนะ มันจะทิ่มเราไหมอ่ะ
เอื้อเอื้อไม่รอด
<laughs> พี่เคระวังโดนทิ่มนะ
ไม่ใช่ว่ากากจังหวะตอนที่มันลงเหรออ้ามจะได้โดนเต็มๆ
โอ้ยนั่นก็แบนแล้วแบนเป็นกล้วยปิ้งเลย
<laughs>
จะถึงแล้วนี่แต่ว่ามุมมองนี้ไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะอ๋อต้องเอาตัวกดปุ่มก่อนปะเนี่ย
แต่ก็สนุกไปอีกแบบนะ
เอาตัวกดปุ่มก่อนโอ้ยบอกแล้วต้องกระโดดอ่ะโอ้ยจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยได้อยู่ได้อยู่นะชึบถึงประตูทางออกแล้ว
รอด้วย
ตอนนี้เราก็เอาจากตู้เย็นมาแล้วนะแต่ว่าทางที่เราจะไปต่อเราต้องใช้ท่อแป๊บหรือเปล่าอ่ะ
ชว บนี่ตามมาความเร็วแสง
นี่พี่เคนเรามาหลังร้านแล้วนะ
ไหนอะไปไงอะ
ต้องใช้ท่อเหล็กนี่ไง
เอามาตีหัวอ้อมเหรอ
ไม่ใช่มาวางเออ
เอาเหรอว่าแย่จังอ้าวเฮ้ย <laughs> ท่อล่วงก็ได้ด้วย
มันล่วงมันล่วงต้องวางดีๆไม่งั้นมันเอียงนะอย่าวางให้มันเอียง
มีงี้ด้วย
เนี่ยมันเอียงลงข้างล่างเราต้องวางให้มันพอดีเข้าใจเปล่าอะไรพี่เคนไม่งั้นจะล่วงเหมือนเขาเมื่อกี้นะ
ระวังนะ
อันน่าแล้วก็ยืมมันเก่ามาวางอันใหม่แบบนี้เฮ้ยเล่นกันโอเคได้แล้ว แล้วก็หยิบอันนี้มาวางอีกอันหนึ่งฟึบแล้วก็หยิบอีกอันนึงเนี่ยมาวางตรงนี้ ชึบโอเคได้แล้วเอาแล้วพี่เคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีนี้ก็เหลือประตูนิรภัยเลเซอร์เหรอจะไม่ให้เราออกไปใช่ไหมแต่ว่า
ทำยังไงดีอ่ะ
เราค้นพบว่ามีบันไดตรงนี้แล้วก็มีแผงเหล็กตรงนี้ด้วยล่ะไม่ใช่เรื่องยากที่จะไต่ท่อเหล็กไปนะ
ปรากฏว่าก็ระเบิดตุ้ม
มันมีรางเหล็กตรงนี้แล้วก็มากดปุ่มตรงนี้
เอาไม่ระเบิดเหรอ
ไม่ระเบิดหรอก เฮ้ยมีรถให้ขับด้วยเหรอ
เย้ชโย
ขับเลยขับเลยพี่เคนขึ้นขับเลยเปล่า
ไปด้วยอย่าเพิ่งไปรอเดียว
เดี๋ยวเขาขับเองพี่เคนขึ้นมาเลย
มาแล้วมาแล้วไปด้วยไปด้วยคาดเข็มขัดด้วยนะทุกคน ไปเลยอ้ำ let's go
เอิมพี่เคนไม่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรเหรอ
มันขับไม่ไปเราต้องไปนั่งด้านหลัง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ตอนนี้รถก็แล่นออกมาแล้ว
ถึงกระชังไปถึงกระชังปูนปูน
บอกได้เลยว่าตอนนี้เราหนีรอดจากร้านขายเนื้อกันแล้วนะเราไม่ต้องเจอกับพ่อค้าขายเนื้อโหดกันอีกแล้วโอ้ยวันหลังไม่มาแล้วร้านเนี้ย
แล้วจะเอาที่ไหนไปให้คุณแม่อะ
นั่นแหละดีไปตลาดนัดกันมาตลาดนัดมันต้องมีหมูสดขายดีใช่เปล่า
แล้วเราจะโดนพ่อค้าหมูสดที่ตลาดนัดขายอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วเพราะเขาไม่ได้เป็นร้านปิดแบบเนี้ยเอาแล้วพี่เคนแล้วเข้าทางนี้
เย้เชียว
เราปลอดภัยแล้วนะ <laughs> เขาบอกว่าไม่มีอะไรในนี้เมื่อเราเขียนบอกทำไมอ่ะ
อ้าวหมดการอดเลย
บอกซะเรางงเลย <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่น obby หนีออกจากร้านค้าพ่อค้าขายเนื้อโหดไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบ obby น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย